สวัสดีครับพี่น้องนักปลูกท่านพบกับช่องไอเดียคานาบิดนักปลูกใหม่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ฟุตบอลโลกวันที่2นะครับ เราก็ ชิวๆครับหลังจากจบคู่แรก เราก็มานั่งนอนดูบอลในห้องนี้ครับ ห้องไม่รู้เขาเรียกว่าฟาร์มหรือว่าห้องทดลอง อ้าวมีเพื่อนมีรักนักปลูกมาครับ นะมีรักนักปลูกมาอีกหนึ่งตัว สงสัยได้กลิ่น ใบกัญชาจะมากินอีกแล้ว ก็เลี้ยงไปครับพวกเรา อยู่กันอย่างที่เขาบอกครับ ตื่นมาตี 4 ตี 5ก็เข้าฟาร์ม เดี๋ยวออกอีกทีตี 1 ตี 2ครับ พวกเรา จัดส่งท็อปปิ้งรดน้ำ ทำไปเรื่อยไม่รู้ทำอะไร แล้วมันก็เกาะอันนี้ก็ไม่รู้เกาะทำไมครับเนี่ย เกาะทำไม อยู่ไปเลยครับ อย่าคิดมากครับถือว่าอยู่กับธรรมชาติ ขอแค่เมียไม่ทิ้งก็พอครับ นี่ อันนี้น้ำสมุนไพรครับน้ำกัญชาที่เรา ต้มมาจากยอดนะครับ พัดลมนี้เรา ไม่ได้พัดให้ต้นกัญชานะครับพัดให้เราเนี่ย ไอ้สองกระถางนั้นเป็น สายพันธุ์นอกนะครับที่เรามาทดลองปลูก ซื้อมา4เมล็ดนะครับ แต่น่าจะรอดแค่2ครับ จริงๆเขางอกหมดนะครับ แต่แค่ เราขาดการดูแลใส่ใจเขาโดน แมลงโดนศัตรูพืช กินไปทำให้เขา ไม่เจริญเติบโต เขาก็เลยเหลือรอดแค่2ต้นนะ นี่ต้นนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมเอาน้องเขาออกก่อนนะ โอ้ย ไม่ได้แกล้งเขานะครับเนี่ย ไม่ได้แกล้งแต่ว่าปล่อยน้องเข้าไปแล้วน้องเขาหงายเอง พี่ให้น้องก่อนโอ้ยเดี๋ยวเขาจะหาว่า ทำลายสัตว์ไป เราเปิดประตูไว้ครับน้องก็เลยบินเข้ามา เปิดประตูไว้น้องก็บินเข้ามา ยังไม่ไปอีกยังมาหากูอีก อย่าหันหน้าให้น้องเขาไปทางนู้นครับ ไป มันกลับตัวอีกแล้ว ลองมาดูกันครับ คลิปนี้ไม่มีสาระนะ คลิปนี้อยากให้ดูว่าเขาจะไปไหน เนี่ยประตูทางโน้นนะเพื่อนเพื่อน ประตูโน้น โอเค ไป ไปไปไป ดูเส้นทางการเดินเขาแล้ว เราน่าจะรอดครับ ปีกเขาก็มีนะครับ ตอนมาเขาบินมานะครับ ตอนกลับเขาเดินกลับ เอาที่สบายใจของเขาครับ ไป สุดจัด เหมือนเดินอยู่ในบ้านตัวเอง แล้วขามาบินมาทำไมวะ ยังงง <laughs> ยังงง เอา โอเค ผมว่าเนี่ยเราต้องไปพาเขาออกไปข้างนอกครับ ตอนนี้จบแค่นี้นะครับ จบกันที่เดี๋ยวผมพาน้องเขาออกไปเอง ใครถูกใจ จริงๆไม่รู้ถูกใจหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ แต่ขออนุญาตไปเคลียร์น้องเขาก่อนครับ สวัสดีครับ